ใน EP ที่2นะครับ เลิศรักก็เดิน
มาบูฟ้าพวกเองนี่
กิน
เออ
หัวก็ขี่สบายๆเลยครับ
เอ๊ะ
สบาย
เอ๊ะตัวจอมเนี่ย จับด้วย นี่
เรียบร้อยแล้ว มารอดแล้ว
เออกี่
เดินไป ปีบปีบเดินไปแล้วปีบ
ออฟเลยออฟเลย จำมั่มมากเลยนาโน
คนอยู่จากไหนพี่น้อง หาคนโง่เลย เออ กองด่ากันแล้วพี่น้องคุณ
เรื่องนาโน เออ ว่าไปเป็นไฟนาโน
หูบอ
เอาเมื่อก่อน
เบรกลูกเอ้ยนิ่งดีเถอะวะ นิ่งดีเถอะวะ
ตุลุตุลุ โอ้แสดงว่าซีโอนี่เลี้ยงดีนะนี่ช้างทั้งคนเพื่อนมากเลยฮะ
<laughs> เลี้ยงดีเลี้ยงดีเลี้ยงดีอยู่
ดีวะ สมบูรณ์ทั้งช้างทั้งคน
ไปเลยไป วันนี้เราไม่ได้โฟกัสที่บัวครับเราโฟกัสที่
นาโน
นาโนครับ เราโฟกัสที่ควานปีบนะครับ
คืออะไรนะการปีบ คือการอะไรนะ การปีบบน ไม่ทราบใจครับต้องขอคุณนะครับแต่นั่งน้องมีครับ เพื่อความปลอดภัยน้องนาโน
ดูนะฮะ เดินไปนู่นนะฮะ
ทางเดียวก็กลัวเป็นตานาโนนะครับ
เดี๋ยวใช่ปะ โอ้ยเราจะเที่ยว
เฮ้ยสาว บัวกันเลย
แต่คนคือกัน
บัวนิ่งแล้ววันนี้หัว มั่นใจ1,000,000%
มั่นใจแล้วครับ
โอ้โห นิ่งกริบ โอ้ชื่นร้องอ่ะ
โอ้เจ้าชื่ออยากออกมาด้วยเหรอ
ป้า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  มาสั่งไม่มีสาวด้วยมาสั่งอ่ะ
มันก็หนาว
เยอะ
ชุดซีโอไม่น่ารัก
น่ารักครับน่ารัก เดินตุ้มเตี้ยมเอง เดินตุ้มเตี้ยมเองอ่ะ
โอ้จะให้ชม สุดโลชมเชือก
โอ้ เดินตุ้มๆเลยนะ เดินตุ้มๆ ปะ เข้ากันได้รีป่ะ โอ้ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนนะ อะไร
มามีประสบการณ์บ่เอาอยู่ โอ้ ต้อง ไปใส่หารองเท้าใส่ไม้แล้วนี่ เกือบมีบ่ทุกคนเลย
เออ
จากกิโล100 กิโล1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวใช่ไหมท่าน
เออ
ลูกน้องท่านอ่ะ
หลายตัวอยู่ครับ
นั่น8ตัว
โอนก็ต่อในโอ้ฝนจะตกแล้วดูอ่ะ ดู โอ้บัวเดิน กลับบ้านแบบชิวๆนะครับกับเลิศ เอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วแก๊งนี้เจอกันอีกแล้ว
เอาเม่เราต้องเป็น
เอาเมย์ไปก่อนเมย์
เม่ด้านหน้าให้น้องอยู่ด้านหลังเม่ เราต้องด้านหน้า
สั่งคนที่กันวะ
เราต้องด้านหน้าให้น้องอยู่ด้านหลัง
สั่งเอาอยู่มาละพี่ บ่ให้ผู้ใดแซงไอ้โน่นะ แต่บัวนิ่งว่ะ บัวนิ่งว่ะ เอา บุญแล้วบุญแล้ว เอา เอา จำ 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 นะครับ นะครับจำครับจำครับ เอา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  เอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังออกไล่พี่น้องกำลังออกไล่ แมว แมว
ต้องยางก่อนต้องยางก่อนยางหลังน้ำนกยาน
เออ
ต้องยางก่อนเบิ่งแล้วน้ำนกยางก่อน
โนตัวเปิดเหรอ
ยางก่อน งานอยู่
มาเริ่มมาเริ่มมา
โนยาน
โอ้เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าครับข้างหน้าระทึกแน่ นี่แหละข้างหน้าแหละโนเปิดเอง เอาแล้วกับสั่งแล้ว
อยู่เลยควานใช้ได้ มีขาก็ใช้ได้
เออมาไหม อุ้ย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  โอ้ no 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 เออ ว้าไม่ได้กลัวเลยครับไปคนเดียวลู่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 เลย เดินจึบ ชึบชึบชึบเลย เลิศก็อยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยว เอา เดี๋ยวสาวครับ แต่ก่อนเคยนี่วะเห็นมันแต่หน่อยวะ
เฮ้ยหยอกกันแต่หน่อยอยู่
อ๋อหยอกกันตั้งแต่เป็นเด็กนะครับเพราะว่าแต่ก่อนน้องเขาก็เลี้ยงช้างอยู่ที่ สวนนงนุชนะครับผม ครับเลี้ยงช้างอยู่ที่สวนนงนุช
ดึง ลองมือนั่นเลือดลากให้ลากหมูไปน้ำเอาลากคนไปน้ำ เจ้าเล่นเด้อเจ้าเล่น ใช้ได้ใช้ได้ผ่าน แน่นอน
ไป
โอ้เจอ ทองคำครับข้างหน้าครับ
เอา อะไรทองคำอยู่ข้างหน้าป่ะ ก็ ติดตามในตอนต่อไปนะผม
ตอนนี้เราโฟกัสที่น้องๆหมาครับเยอะมากๆครับ